สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่นัท MYRO Gaming นะครับวันนี้นะครับนัทก็จะมาแนะนำนะครับการจัดทีมเบื้องต้นนะครับในเกม Chaos Zero Nightmare นั่นเองนะครับซึ่งไกด์นี้หรือคำแนะนำนี้นะครับเป็นคำแนะนำที่ให้เพื่อนๆได้เห็นภาพคร่าวๆ และเพื่อนๆสามารถที่จะไปประยุกต์ใช้ได้เองเลยนั่นเองนะครับไม่จำเป็นว่าเพื่อนๆจะต้องเล่นตามพวกนี้เล่นตามตัวพวกนี้นั่นเองนะครับซึ่งเราจะทราบกันอยู่แล้วนะครับสำหรับตัวละครเนี่ยเราสามารถที่จะจัดได้ สาม ตัวนะครับในเกม Chaos Zero Nightmare นั่นเองนะครับซึ่งปัจจัยต่างๆในการจัดทีมเนี่ยก็จะมีความแตกต่างกันไปนะครับหนึ่งความชอบนะครับสองนะครับการจัดทีมอ่า strategy กลวิธีในการที่เพื่อนๆอยากจะเล่นนะครับสามนะครับก็อาจจะเป็นดวงในการที่เพื่อนๆลง Chaos แล้วเฮ้ยบังเอิญการ์ด Epiphany ออกมากับตัวนี้เพื่อนๆอาจจะเน้นตัวนี้แทนตัวนี้ก็อาจจะค่าพลังเยอะกว่าไอเทมต่างๆนะครับมีปัจจัยมากมายรวมไปถึงนะครับรวมไปถึงการที่เพื่อนๆเอ้ยโอเคมี partner ดีๆใช่ไหมครับก็คือการ์ดคู่หูนั่นแหละครับหรือแม้แต่ทางการที่เพื่อนๆเติมเงินเข้าไปนะครับแล้วก็ปรับตัวเปิดกาชาโชคดีได้ตัวละครดี หรือว่าได้การ์ดดีๆ เพื่อนๆก็จะมีการเหมือนกับปรับเปลี่ยนไปตามนั้นนั่นเองนะครับซึ่งคำแนะนำนี้นะครับนัทจะแนะนำให้คร่าวๆเพื่อให้เพื่อนๆได้ไปต่อยอดแล้วก็ปรับตามที่เพื่อนๆสะดวกนั่นเองนะครับแต่เดี๋ยวนัทจะมีคำแนะนำแล้วก็ตัวอย่างให้เพื่อนๆได้เห็นภาพนั่นเองนะครับซึ่งการจัดทีมของนัทนะครับน่าจะแบ่งเป็น สาม ตำแหน่งด้วยกันนะครับเพราะว่าเราสามารถที่จะจัดได้ สาม ตัวเนาะส่วนคอนเทนต์ในอนาคตจะมีเยอะเท่าไหร่เดี๋ยวเราก็รอดูแล้วกันนะครับอันนี้เป็นทีมทีมเดียวก่อนเนาะนัทจะแบ่งเป็น สาม ตำแหน่งด้วยกันนะครับก็คือ damage หลักหรือว่า Main ดี พี เอส นั่นเองนะครับแล้วก็ตำแหน่งที่ สอง ก็จะเป็น Sub ดี พี เอส หรือว่า Flexibility เอ้ย <laughs> Flexibility นั่นเองนะครับก็คือตำแหน่งที่แบบเออยืดหยุ่นเพื่อนๆจะเป็น Sub ดี พี เอส ก็ได้จะเป็น buff ให้ก็ได้ หรือว่าจะแบบเออตีแรงๆ เน้นตี สอง ตัวก็ได้นะครับแล้วก็อีกตำแหน่งหนึ่งนะครับก็เป็น Support หรือว่า Healer นั่นเองนะครับอ่ะโอเค อันนี้ก็แบ่งให้เพื่อนๆได้เห็นภาพนะครับว่ามี สาม อันนี้นะครับแต่ก่อนอื่นที่น่าจะเข้าไปแนะนำนะครับนัทขอแนะนำก่อนนะครับตำแหน่งที่สำคัญที่สุดณตอนนี้เรียกได้ว่าเป็น meta ณช่วงต้นเกมหรือช่วงตอนนี้เลยก็คือจะเป็นตัวเกาะนั่นเองนะครับ โดยตัวเกาะเราจะมีอยู่ สี่ ตัวหลักๆนะครับที่เรียกได้ว่าให้เกาะแบบแบบหนาๆเลยนั่นเองนะครับ ก็จะเป็น สี่ ตัวที่นัทให้ดูนะครับ เพราะว่าการให้เกาะของเกมนี้นะครับ การให้เกาะของเกมนี้มันจะช่วยลด damage สีม่วง damage สีม่วงก็คือเวลาเพื่อนๆเล่นเนี่ยเราจะมีหลอดหลอด สอง อย่างนะครับ หลอดแรกก็คือหลอดเลือดเราถ้าโดนก็ตายถูกต้องไหมและอีกหลอดหนึ่งนะครับก็จะเป็นหลอดเกี่ยวกับ stress นั่นเองนะครับหรือว่าค่า พี ที เอส ดี ก็แล้วแต่ที่เพื่อนๆจะเลือกนะแต่มันจะเขาเรียกว่าเป็นสีม่วงนะครับก็คือทุกๆครั้งที่เพื่อนมันโดนตีเราก็จะถูกลดค่า stress หรือว่าเพิ่มค่า stress ก็ได้นะครับก็คือถ้าหลอดม่วงมันเต็มนะครับมันจะทำให้ตัวละครนั้นๆนะครับติด stun หรือว่าประสาทเสียแล้วแต่ว่าจะติดค่าอะไรเนาะไม่ว่าจะเป็น despair stress paranoid นู่นนี่นั่นนะครับก็จำเป็นจะต้องมาแก้นั่นเองนะครับก็คือเหมือนกับติด stun ไม่สามารถที่จะทำอะไรได้เลยนะครับซึ่งค่า shield หรือค่าเกราะเนี่ยมันจะทำให้ค่า stress ที่เราได้รับมาเนี่ยลดลงเลยนะครับซึ่งมันตรงกันข้ามกับ heal ถ้าสมมติเพื่อนๆ heal ก็คือสมมติเพื่อนโดนค่า stress โดนโจมตี สิบ เพื่อนๆก็จะแบบเอ้ยโดน สิบ ไปเลย แต่ถ้าสมมติเพื่อนๆมี shield นะครับ ถ้าเพื่อนๆมี shield จาก damage เหลือ สิบ ก็อาจจะเหลือ สอง เหลือ สาม หรือเหลือ สี่ อะไรประมาณนี้นะครับ หรือว่าเผลอๆอาจจะไม่โดนเลยก็ได้นะครับ อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับ mechanic นู่นนี่นั่นนะครับ ก็ต้องเหมือนกับดูไปแต่ละในกรณีแต่ซึ่งการที่เพื่อนๆมี shield ตอนนี้มันจะทำให้ทีมของเพื่อนๆเล่นง่ายนะครับ โดยเฉพาะใครที่เป็นสายฟรีนะครับ หรือว่าใครที่เรียกได้ว่าเติมน้อยนั่นเองนะครับ เพราะตัวละครในเกมนี้ถือว่าสำคัญมากๆนะครับ และเพื่อนๆสามารถที่จะใช้ภาพข้างบนนี้นะครับไปเป็นเหมือนกับไอเดียในการที่เพื่อนๆอยากจะ reroll หาจัดทีมใหม่ก็ได้นะครับ เพราะว่าหลายๆคนน่าจะติดอยู่ช่วงกลางเกมแล้วตอนนี้อ่ะ เรามาดูกันดีกว่านะครับ นัดเหมือนกับเขาเรียกว่า intro นานไปแล้วอ่ะสำหรับทีมนะครับ Main ดี พี เอส เนี่ยน่าจะแบ่งเป็น สอง อันด้วยกันนะครับ ใช้ Action Point น้อยใช้ Action เยอะนะครับ เพื่อนๆน่าจะทราบกันอยู่แล้วนะครับ ว่าเล่นๆไปเนี่ยเราสามารถที่จะเหมือนกับมี Action Point ถ้าสมมติตาม basic เราก็จะมี สาม Action Point นั่นเองนะครับ ซึ่งบางตัวนะครับ โดยเฉพาะ สาม ตัวข้างล่างเนี่ยอ่ะไม่ว่าจะเป็น Haru Kayron หรือลินนะครับ เป็น สาม ตัวละครที่จำเป็นจะต้องมีเหมือนกับ Action Point เยอะ หรือเพื่อนๆอาจจำเป็นจะต้องใช้การ์ด support ต่างๆ เพื่อลดค่า Action นั่นเองนะครับ ไม่งั้น สาม ตัวนี้จะไม่สามารถทำ damage ได้เต็มนิดเต็มเม็ดเต็มหน่วยนั่นเอง ก็คือเพื่อนๆไม่สามารถที่จะ combo ได้อย่างมีประสิทธิภาพนั่นเองนะครับ เลยทำให้นัดเนี่ยวาง สาม ตัวนี้ไว้เป็นตัวที่ใช้ action เยอะนะครับ ส่วน สี่ ตัวบนแต่อาจจะมีเยอะกว่านี้นะครับ ก็จะเป็นตัวที่ใช้ Action Point น้อย ก็คืออยู่ที่ค่าค่าการ์ดอยู่ที่ หนึ่ง หรือ สอง เผลอๆอาจจะศูนย์เพื่อนๆสามารถที่จะเล่นได้เลย ไม่จำเป็นที่จะต้อง combo อะไรเยอะแยะนั่นเองนะครับ ซึ่งการจัดตรงนี้ไม่ได้หมายความว่าตัวข้างบนเก่งกว่าตัวข้างล่างเก่งกว่านะครับ แต่นัดไล่ตามที่นัดเอาภาพลงมาเนาะ ฉะนั้นเพื่อนๆก็สามารถเลือกได้นะครับ ถ้าตาม meta เนี่ยในช่วงต้นเกมนะครับ ในช่วงที่เราเพิ่งเริ่มเล่นเลยอ่ะ การจัดสรร Action Point หรือว่าการที่เพื่อนๆลง Chaos เพื่อที่จะได้แต้มเหมือนได้การ์ดใหม่ๆ การ์ด support ทำให้ทีมเราอะสามารถเล่นได้อะช่วงแรกๆอะเราจะใช้ตัวละครที่ใช้ Action Point น้อย อันนี้หลายๆคนน่าจะสังเกตเห็นนะครับ แต่พอเหมือนกับเราเล่นไปเรื่อยๆ เราคุ้นชินกับ mechanic เราได้การ์ดดีๆมาเยอะลง Chaos เริ่มชำนาญช่ำชองละ เราจะอยากเปลี่ยนนะครับตัว Main ดี พี เอส ที่ใช้ เอ พี น้อยไปใช้ เอ พี เยอะ เพราะอะไรครับ เพราะว่าเราสามารถที่จะเอ้ยหาการ์ดลดค่า Attack ทำให้จากปกติเราอาจจะใช้ Action Point สาม เราอาจจะใช้ Action Point แค่ สอง หรือบางทีเรามีมิกะเราเพิ่ม เอ พี ได้เยอะใช่ไหมสามารถเพิ่ม เอ พี ได้เลย สี่ อัน สี่บวกสาม ก็เป็น เจ็ด เราสามารถที่จะ combo Haru one shot ได้เลยอะไรประมาณนี้นั่นเองนะครับอ่ะเพื่อนๆก็สามารถที่จะเอาไปประยุกต์ใช้ว่าเราอยากจะทำยังไงนะครับอันนี้ก็เป็นเหมือนกับแนะนำคร่าวๆสำหรับเอ้ยถ้าเพื่อนๆมีตัวนี้เพื่อนๆก็สามารถใช้ได้ตามนี้นั่นเองนะครับอ่ะเรามาดูตำแหน่งที่สำคัญที่สุดละกันนะครับตำแหน่งสำคัญที่สุดนะครับ Main ดี พี เอส เนี่ยเพื่อนๆอยากจะใช้ตัวอะไรก็ได้แล้วแต่เพื่อนๆนะครับ Support เพื่อนๆอยากจะใช้อะไรก็ได้แล้วแต่เพื่อนๆนะครับแต่แต่ตอนนี้ Support มันแทบจะ fix เลยนะครับแต่สำหรับ Sub ดี พี เอส หรือ Flex หรือว่าตัวที่ให้เกาะเนี่ย ตอนนี้มีอยู่ สี่ ตัวที่เด่นๆนะครับ ตัวที่เก่งที่สุดก็คือเป็น Khalipe นั่นเองนะครับ Khalipe เนี่ยถ้านัทอ่านชื่อผิดขอโทษทีนะครับ Khalipe เนี่ยเป็นหนึ่งในตัวที่สามารถทำได้ทุกอย่างเลยนะครับ ให้เกาะแล้วก็ตีนั่นเองนะครับ ให้เกาะแล้วก็ตีสำหรับตัวนี้นะยังไม่ยังไม่ได้เล่นโดยตรงนะ แต่ตัวอื่นนะเล่นมาเกือบหมดละนะครับ Khalipe เนี่ยเรียกได้ว่าเป็นตัวละครที่ไม่หลุดโผใน tier S ไม่ว่า tier ไหนก็ตามที่เขาปล่อยออกมานะครับ นัดคิดว่าเป็นตัวที่ทำให้เพื่อนๆจัดทีมได้ง่ายที่สุดนั่นเองสำหรับ Khalipe นะครับ ฉะนั้นเพื่อนๆมีไว้ใช้ได้ easy แน่นอนนะครับสำหรับช่วงต้นเกมแล้วก็กลางเกมนะครับ ต่อมาแมกนาแมกนาเป็นหนึ่งในตัวละครที่ดีเหมือนกันครับ ให้ shield แล้วก็เคาน์เตอร์นั่นเองนะครับ ซึ่งหลายๆคนก็ชอบใช้แล้วก็เป็นตัวแบกในช่วงแรกๆนะครับ และเผลอๆอาจจะไปช่วงกลางเกมจนถึงท้ายเกมเลยก็ได้นะครับสำหรับแมกนานั้นก็ใช้อยู่นะครับ แล้วก็เอเมียกับมาริเบลก็เหมือนกันนะครับ ให้เกาะเคาน์เตอร์เพื่อนๆก็สามารถที่จะใช้ได้นะครับ มาริเบลเนี่ยให้เกาะเคาน์เตอร์ใช่ไหมส่วนแอเมียเนี่ยก็จะเหมือนกับให้เกาะแล้วก็มี buff debuff โดนเบาลงนู่นนี่นั่นนะครับ เพื่อนๆก็สามารถที่จะใช้ได้ขึ้นอยู่กับว่าเพื่อนๆตุมีตัวอะไรนะครับหนึ่งใน สี่ ตัวนี้สามารถใช้ได้หมดเลยนะครับ แต่ถ้าถามว่าตัวที่ดีที่สุดก็ต้องยอมรับว่าเป็น Khalipe นั่นเองนะครับ ส่วนบาง comp ที่เราเห็นบางคนก็อาจจะไม่ได้ใช้ ดี พี เอส เลย ผมก็เห็นคนใช้ Khalipe คู่กับแมกนาเลย เพราะมันสามารถที่จะให้เกาะแล้วก็ตีได้ แล้วก็อีกตัวนึงก็ไปใส่เหมือนกับ support ที่แบบเพิ่ม damage หนาๆแทนอะไรอย่างนี้ก็เล่นได้นะครับ หรืออาจจะไม่มี support ไปเลยก็คือมี สอง sup หนึ่ง main ก็สามารถเล่นได้ อันนี้ก็ตัวอย่างนะครับ ต่อมาก็จะเป็นพวก sub ดี พี เอส ที่ช่วยทำ combo อย่างเช่นอ่ะเทรซ่านะครับก็ combo กับทีมที่ใช้ เอ พี น้อยถูกต้องไหมครับ ตัวเรก็ใช้ combo คู่กับอ่ารัวใช่ไหมเพื่อที่จะ combo กันหรือ combo ทีมต่างๆ combo กับอ่าฮาไอฮิวโก้นู่นนี่นั่นนะครับ อันนี้ก็จะเป็นเหมือนกับการ interaction ของการ์ด อย่างเช่นเอ้ยคุณใช้การ์ด คุณใช้การ์ด เอ พี น้อย คุณก็จะสามารถอ่าสามารถที่จะ activate อ่าสามารถที่ activate skill โจมตีของตัวละครที่ใช้ เอ พี น้อยได้อะไรประมาณนี้นั่นเองนะครับ แล้วก็ตัวพิเศษที่เรียกได้ว่ามีความสามารถพิเศษ แล้วก็โกงมากๆใน closed beta แต่โดน nerf เยอะมากๆทำให้ใน Open Beta คนไม่ค่อยได้ใช้เยอะนะครับ ก็คือ Cassius นั่นเองนะครับ นั่นอาจจะอ่านชื่อผิดนะ แต่เป็นตัวนี้นั่นเองนะ ตัวโจ๊กเกอร์สีเหลืองนะครับ ก็คือจะมีความสามารถพิเศษในการอ่ะถ้าสมมติกด quest ไปเพื่อนๆก็ทำตาม quest นั้นทำตามเงื่อนไขนั้นๆเพื่อนๆก็จะได้จั่วการ์ดเพิ่มก็จะได้ buff เพิ่มได้กรณีพิเศษเพิ่มอะไรประมาณนี้นะว่าเป็นหนึ่งตัวที่ถือว่าโอเคเพื่อนๆสามารถจะ mix and match ได้นะครับอ่ะเรามาดูตำแหน่งที่เรียกได้ว่าอ่าหนึ่งในตำแหน่งที่สำคัญมากๆ แล้วก็เรียกได้ว่าน่าจะทุกคนน่าจะสายฟรีใช้นะครับ ก็คือเป็น Support แล้วก็ Healer นั่นเอง ซึ่งตัวแรกที่แนะนำแล้วก็ควรนั้นแนะนำให้เพื่อนๆใช้เลยก็คือจะเป็นมิกะนั่นเองนะครับนะอ่านถูกไหมเออมิกะมิกุอ่ะโอเค ตัวนี้นะครับน้องหัวฟ้านะครับ เราจะได้ฟรีนะครับ ซึ่งเป็นหนึ่งในตัวละครที่เก่งมากๆนะครับ เพราะว่าเป็นตัวละครตัวละครเดียวใน เกมนี้นะครับที่ให้ เอ พี แบบฟรีๆเลยก็คือเป็นท่าน้ำนั่นเองคือบางตัวแบบอาจจะแบบมีเงื่อนไขในการให้ เอ พี อะไรอย่างนี้นะครับอ่ะ ซึ่งมิกะเนี่ยสามารถที่จะให้ เอ พี ได้ heal แล้วก็ให้ เอ พี heal หมู่ เอ อี คือพูดง่ายๆนะครับมิกะตอนนี้เป็นตัวละครที่สามารถทำได้ทุกอย่างนะครับ Single Target ถูกต้องไหม heal นะครับ เอ อี นะครับจั่วการ์ดถ้าสมมุติเพื่อนๆอ่าอัปเกรดอ่า Epiphany แล้วถูกต้องครับ Epiphany เพื่อนๆสามารถที่จะทั้ง heal ทั้งอัพทั้ง heal ทั้ง เอ อี ทั้งจั่วการ์ดโอ้โหได้หมดมากมายนะครับฉะนั้นตัวนี้เป็นตัวอะไรที่ไม่ต้องพูดเยอะนะครับขาดอย่างเดียวคือไม่มีเกาะ แค่นั้นเองถ้ามีเกาะก็คือจะ โอ พี ไปนะครับอ่ะต่อมานะครับสำหรับอีกตัวหนึ่งก็เนียนะครับน้องเนียเนี่ยใน closed beta ก็ถือว่าเป็นตัวที่ โอ พี เหมือนกันเพราะว่าเป็นหนึ่งในตัวละครที่จั่วการ์ดและให้ เอ พี ฉะนั้นพอมา Open Beta นะครับก็มีการ nerf ไปทำให้มีแค่จั่วการ์ดนะครับไม่มีให้ เอ พี แล้วนั่นเองก็คืออาจจะเป็นเพิ่มพลังโจมตี Extra Turn Extra Attack โจมตีนู่นโจมตีนั่นให้นู่นให้นี่นั่นแทนแต่ไม่ให้ เอ พี แล้วนะครับแล้วก็แถมด้วยการมีจั่วการ์ดนั่นเองเพื่อนๆสามารถที่จะ combo mix and match ได้นะครับอ่ะหลักๆทีมจัดก็จะประมาณนี้นะครับอ่ะเดี๋ยวนัทพามาดูนะครับเพราะว่าหลายๆคนน่าจะแบบเหมือนกับสงสัยว่าถ้าสมมติเราเป็นยังไงนะครับสมมติทีมเพื่อนๆมีตัวยืน Kayron ถูกต้องไหมครับถ้าเพื่อนๆมีตัวยืน Kayron แล้วสิ่งที่เพื่อนๆต้องการคืออะไรเพราะว่าอย่างที่นัทบอกไปว่า Kayron เป็นตัวที่ใช้ เอ พี เยอะฉะนั้น เอ พี เยอะก็ต้อง combo กับตัวที่ให้ เอ พี ฉะนั้นตัวยืนหลักๆของเพื่อนเพื่อนๆเลยก็คือจะเป็น จะเป็น Kayron นะครับคู่กับมิกะก่อนตัวนี้นะครับส่วนตัวตรงกลางเนี่ยให้เกาะหรือว่าจะเป็น damage อะไรก็ได้แล้วแต่เพื่อนๆเพื่อนๆก็เอาตามที่เพื่อนๆมีละกันนะครับฉะนั้นถ้าสมมติอ่ะโอเคนัดนัดมีอันนี้นัดอยากจะอ่ะโอเคนัดมีแค่แอเมียนัดก็สามารถที่ใส่แอเมียไปเพราะว่าจะเป็นตัวอะไรครับเป็นตัวให้โล่ถูกต้องไหมครับเป็นตัวให้โล่แล้วก็ตีทั้งซิงเกิลแล้วก็ อี รวมถึงตัวนี้ก็เป็นให้ เอ พี นั่นเองเพื่อนๆสามารถที่จะจัดได้ตามนี้นะครับอ่ะหรือนะครับอ่ะหรือ หรือยกตัวอย่างนะครับอ่ะหรือยกตัวอย่างถ้าสมมติเพื่อนๆมี Khalipe อ่ะโอ้โหถ้าเพื่อนๆมี Khalipe นี่ง่ายเลยครับเพื่อนๆมี Khalipe นี่คือเพื่อนๆสามารถที่จะเล่นอะไรก็ได้นะครับเผลอๆเพื่อนๆอาจจะไม่จำเป็นที่จะต้องใช้มิกะก็ได้เพื่อนๆอาจจะใช้เนียก็ได้ ต้องไหมครับอ่ะอันนี้ก็ประมาณนี้ถ้าสมมติว่ามันมีอ่า Khalipe เนี่ยจัดง่ายเลยเพื่อนๆเอา ดี พี เอส อะไรมาใส่ก็ได้นะครับแต่ณตอนนี้ถ้าพูดถึงทีม comp ที่ดีและแรงที่สุดนะครับแล้วก็เสถียรมากที่สุดคือเขาจะเล่นเป็น Khalipe นะครับมิกะแล้วก็อะไรครับแล้วก็ Haru นั่นเองเพราะตอนนี้ Haru ถือว่าตีแรงมากนะครับ Haru เป็นตัวละครที่อ่ะโอเคใช้ เอ พี เยอะนะครับอ่ะมิกะคอยเติม เอ พี ถูกต้องไหมครับเพื่อ combo อ่ะโอเคและเราก็มีอะไรครับมี Khalipe เพื่อให้ shield อะไรประมาณนี้นั่นเองนะครับ หรือถ้าเพื่อนๆอยากจะแบบ full blown ดี พี เอส รัวๆ combo รัวๆ ก็อาจจะใส่แคสเซียสเข้าไป เพราะว่าถ้าสมมุติเราเล่นคอนเทนต์ง่ายๆ คอนเทนต์ auto เราก็สามารถที่จะจัดแบบสอง ดี พี เอส สาม ดี พี เอส ไปเลยอะไรประมาณนี้นั่นเองนะแต่สาม ดี พี เอส น่าจะเวอร์ไปหน่อยเพราะว่าการ์ดเราไม่พอแบบเขาเรียกว่าค่าจั่วค่า action point เราไม่พอนั่นเองนะครับอ่ะอันนี้ก็เรียกได้ว่าเป็นเหมือนกับเขาเรียกว่าการแนะนำนะครับวิธีการจัดทีมเบื้องต้นนะครับนัดขอโทษด้วยนะครับนัดอาจจะไม่ได้บอกว่าเอ้ยโอเค ทีมนี้ combo กับทีมอะไรนะครับเพราะว่านัดเชื่อว่าเพื่อนๆน่าจะมีความสนุกกับการจัดได้ลองผิดได้ลองถูกกับการจัดทีมเองนั่นเองนะครับแต่นัดแนะนำให้เพื่อนๆเล่นลองเล่นตัวละครไปจนถึงเลเวลสิบนะครับหลังเลเวลถ้าสมมติเพื่อนๆเล่นแล้วเพื่อนๆลองชอบนะครับเพื่อนๆค่อยอัปเกรดหรือว่าปลดเพราะว่าเกมเนี้ยทรัพยากรถือว่ามันใช้เยอะนะครับแต่ถ้าเพื่อนๆอัพจนถึง ยี่สิบ มันก็ไม่เสียหาย เพราะว่าเกมเนี้ยพอเพื่อนๆอัพเลเวลไปจนถึง ยี่สิบ เพื่อนๆจะเหมือนกับได้ roll ฟรีนะครับได้เหมือนกับ roll ตู้ธรรมดาฟรีถ้าเพื่อนๆอัพจนถึงเลเวลยี่สิบ หนึ่ง ครั้งนะครับคล้ายๆกับ Genshin Impact นั่นเองนะครับอ่ะถ้าเพื่อนๆมีทีมอะไรในใจมีอะไรแนะนำสามารถที่จะคอมเมนต์ได้ละด้านล่างเลยนะครับอย่างที่นั้นบอกไปว่าไกด์นี้หรือคำแนะนำนี้นะครับเหมาะกับผู้เล่นที่เป็นสายฟรีแล้วก็เติมน้อยนะครับเพราะว่าถ้าเป็นผู้เล่นที่เติมเยอะนะครับก็อาจจะมี mechanic มีแนวทางการจัดทีมที่ต่างไปเพราะว่ามันจะมีการ์ดคู่หูหรือว่า partner เพราะว่า Ego Skill มันจะมีผลมากๆนะครับในการเล่นนะครับอ่ะยังไงวันนี้นะขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันในไลฟ์สวัสดีครับ